สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะมาเจอกันวันแรกของเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้แน่นอนละค่ะข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระดีๆจากรายการของเราที่จะเน้นหนักเรื่องของการดูแลสุขภาพยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยประเด็นแรกที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องอะไรติดตามไปพร้อมๆกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
โรคร่าเริงหรือโรคนอนผิดเวลาเกิดจากพฤติกรรมของคนที่ทำเป็นประจำจนนำไปสู่โรคบางอย่างได้ โดยเฉพาะคนที่ชอบใช้ชีวิตตอนกลางคืนจนล่วงเลยเวลาเข้านอนส่งผลให้มีอาการง่วงเหงาหาวนอนตลอดทั้งวันกระทบต่อการหลั่งฮอร์โมนตามนาฬิกาของชีวิตส่งผลให้สุขภาพเสื่อมโทรมได้โดยไม่รู้ตัวเช่นการทำงานของลำไส้ผิดปกตินาฬิกาชีวิตในช่วงเช้าคือการทำงานของลำไส้หากเราใช้เวลาผิดเพี้ยนไปไม่มีการตื่นขึ้นมาขับถ่ายและกินอาหารในเวลาที่เหมาะสมจึงส่งผลให้เกิดอาการท้องผูกและมีปัญหาการขับถ่ายได้ในที่สุด โกรทฮอร์โมนหดหายในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาขณะที่เราหลับเพื่อฟื้นฟูร่างกายและช่วยซ่อมแซมเซลล์ทำให้ร่างกายแข็งแรงและช่วยควบคุมความเครียดเมื่ออดนอนในช่วงเวลาที่โกรทฮอร์โมนจะต้องทำงานจะทำให้ผิวพรรณไม่สดใสการเผาผลาญน้อยลงส่งผลให้อยากกินของหวานเพิ่มมากขึ้นและทำให้อ้วนง่ายขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว พฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคร่าเริงได้แก่การอ่านหนังสือการทำงานหนักหรือเล่นเกมหามรุ่งหามค่ำจนกลางคืนไม่ได้นอนรู้ตัวอีกทีก็เห็นแสงแรกของวันใหม่ ติดสมาร์ทโฟนหรือชอบเล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอนแสงสีฟ้าจากจอสมาร์ทโฟนเป็นตัวกระตุ้นให้ระบบประสาทตื่นตัวจนไม่ง่วงและยังทำให้นอนหลับได้ยากกว่าปกติ การติดกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังอาจเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เกิดการตื่นตัวจะเร่งให้งานเสร็จหรืออ่านหนังสือให้จบแม้จะช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแต่เมื่อเครื่องดื่มหมดฤทธิ์ร่างกายก็จะอ่อนเพลีย อาการโรคร่าเริง รู้สึกง่วงนอนและอ่อนเพลียในเวลากลางวัน ตัวกระปี้กระเป๋าในช่วงเวลากลางคืน นอนหลับได้ยากในตอนกลางคืน และตื่นนอนตอนเช้าได้ยาก สมาธิสั้นและหงุดหงิดง่าย การทำงานหรือเรียนหนังสือได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งพฤติกรรมนี้สามารถหยุดโรคร่าเริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเวลานอนให้เป็นปกติ ควรเข้านอนตั้งแต่ไม่เกินสี่ทุ่ม หรืออย่างช้าที่สุดไม่ควรเกินเที่ยงคืน เพื่อให้โกรทฮอร์โมนหลั่งได้เต็มที่ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สองนาฬิกา ออกกำลังกายเพิ่มการตื่นตัว กระตุ้นการทำงานของโกรทฮอร์โมนและสร้างสมดุลให้กับฮอร์โมนตัวอื่นๆ ซึ่งการออกกำลังกายในช่วงเช้า ช่วยให้ร่างกายสดชื่นและมีพลังตลอดทั้งวัน ปรับการกิน แนะนำให้งดหรือลดการทานอาหารจำพวกแป้ง แล้วเปลี่ยนมาเน้นโปรตีนให้มาก จะช่วยให้ร่างกายมีแรงและตื่นตัวได้มากกว่า ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆ เพื่อเพิ่มความสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเอง เติมวิตามินปรับสมดุลฮอร์โมน หากใช้ชีวิตแบบนี้มานาน การปรับตารางชีวิตใหม่ทันทีคงเป็นไปได้ยาก ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจดูฮอร์โมน และภาวะการขาดวิตามิน เมื่อได้รับคำปรึกษาและวิตามินจากแพทย์แล้ว จะสามารถนำมาปรับใช้ในวงจรชีวิตได้ตามปกติ